เหี้ย ไหนเอากระเป๋ามาล่อ โดนแล้วนะดึง ไอ้เหี้ยกูขอเป็นปืนอื่นไม่ได้วะไอ้สัส มึงพันแผลเมื่อไหร่กูขึ้นแน่ กูรู้ละเลือดไหลต้องขวานจามไม่ต้องปืนละ
ไว้เลือดไหลเหรอมึงขวานจามเลย
มันไม่สลับตอนเนี้ย มันเดินลงมาเว้ย
เซิร์ฟรีเปล่าวะ
สโลปไอ้สัตว์เดินขวาน
<laughs>
ไอ้เหี้ย
โดโดรีบโดเลย
ไอ้เหี้ยไอ้ซอรี่ไอ้ซอรี่ สัตว์เก็บขวานนี่เก็บขวานดึงปืนเดี๋ยวควาย โอ้ยมึงจะเก็บทำเป็ดนะไอ้สัตว์ โอ้ กูว่าแล้วมีสองตัว